ไฮค่ะ วันนี้มากินข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ก็จะพบกับผัดผักรวมนะคะ มีกวางตุ้ง มีคะน้า เอามารวมกัน ซึ่งเอามาแปรรูปได้หลายอย่าง อ่าเอามาผัดนู่นนี่นั่นได้ ใส่หมู ใส่พริกอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ อันนี้เพิ่งอุ่นเสร็จเลยนะ นี่ค่ะคนเฝ้า ใส่พริกจะเด็ดขนาดไหนนะคะ แต่อย่าไปกินโดนลูกโดดก็แล้วกัน เพราะว่าลูกโดดเนี่ยมันจะโดด ข้าวรัวอะไรอย่างเงี้ยนะ กินข้าวเสร็จจะได้กินยา นี่มึงกินข้าวเป็นพูนเลยเหรอเนี่ย มันเป็นแป้งเด้อ ว่าไงผู้เฝ้า อ่ามากินข้าวกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เผื่อใครยังไม่ได้ทานข้าว ก็มาดูคลิปนี้เป็นหลักนะ ถ้าบางอารมณ์จะลง อ่าเป็นตอนเช้า หรือจะลงตอนเย็น เอาไม่ดูยามกินข้าวอะไรเงี้ย ได้อยู่นะ นานๆแล้วแต่อารมณ์ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ย อืม อ่า เตรียมตัวกินข้าวกันดีกว่า แต่ได้ไม่ได้โอ้ขาตั้งกล้องมา เพราะว่าขาตั้งกล้องอยู่นู่น เพราะว่าย้ายถิ่นฐานมาได้สักระยะหนึ่งนะ แล้วก็น้ำเย็นค่ะ หมดอีกแล้ว ดูสิ กินข้าวกัน ฮึบ ทำเอง กินเอง นักเลงพอค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ทำกินแล้วใครจะทำกินให้เราถูกไหมคะ แหน เอาชมไปค่ะ